แร่ Lanthanum La เป็นโลหะหายากในกลุ่มแลนทาไนด์มีคุณสมบัติเด่นด้านความอ่อนนุ่ม และความสามารถในการเรืองแสง ใช้ในเลนส์กล้อง แบตเตอรี่รถยนต์ไฮบริด และวัสดุเซรามิกพิเศษ แต่ไวต่อการกัดกร่อน และต้องจัดเก็บอย่างระวัง ส่วนประกอบและคุณสมบัติพื้นฐาน สัญลักษณ์ La เลขอะตอม 57 มวลอะตอม 138.905 กรัมต่อโมล ลักษณะ โลหะสีเงินขาวอ่อน โครงสร้างผลึก หกเหลี่ยมแบบง่าย การจัดเรียงอิเล็กตรอน Xe 5d1 6s2 จุดหลอมเหลว 920 องศาเซลเซียส จุดเดือด 3,464 องศาเซลเซียส ความหนาแน่น 6.145 กรัมต่อซีเซนคิวบ สถานะ ของแข็งที่อุณหภูมิห้อง ไม่เป็นกัมมันตรังสี Lanthanum เป็นธาตุที่ว่องไวที่สุดในกลุ่มแรร์เอิร์ธ และสามารถทำปฏิกิริยาได้โดยตรงกับธาตุคาร์บอน ไนโตรเจน และโบรอน คุณสมบัติเด่น อ่อนนุ่มและตีเป็นแผ่นได้ ตัดด้วยมีดได้ง่าย เร่งปฏิกิริยาเคมีได้ดี ใช้เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาในอุตสาหกรรมปิโตรเคมี เพิ่มคุณสมบัติทางแสงของแก้ว เช่น แก้วเลนส์กล้อง ดูดซับไฮโดรเจนได้ดี ใช้ในโลหะผสมสำหรับเก็บพลังงาน ข้อดี เสริมคุณภาพเลนส์กล้อง เพิ่มความคมชัด และลดความคลาดสี ใช้ในแบตเตอรี่ NiMH เป็นส่วนประกอบของขั้วบวกในรถยนต์ไฮบริด ช่วยเร่งปฏิกิริยาในโรงกลั่นน้ำมัน เพิ่มประสิทธิภาพการผลิต สนับสนุนเทคโนโลยีสะอาด เช่น การเก็บพลังงานไฮโดรเจน ข้อเสีย ไวต่อการกัดกร่อนและออกซิเดชัน ต้องจัดเก็บในบรรยากาศเฉื่อย ไม่มีการใช้งานเชิงพาณิชย์ในรูปโลหะบริสุทธิ์ ใช้ในรูปโลหะผสมเท่านั้น การสกัดอาจมีสารปนเปื้อน เช่น ธาตุกัมมันตรังสีจากแร่ต้นทาง ต้นทุนการแปรรูปสูง ต้องใช้เทคโนโลยีเฉพาะทาง การนำไปใช้ เลนส์กล้องและอุปกรณ์ออปติคัล เพิ่มความคมชัดและทนทาน แบตเตอรี่ NiMH ในรถยนต์ไฮบริด เป็นส่วนประกอบหลักของขั้วบวก ตัวเร่งปฏิกิริยาในโรงกลั่นน้ำมัน เช่น การแตกโมเลกุลน้ำมัน โลหะผสมเก็บไฮโดรเจน เช่น Lanthanum นิกเกิลแอลลอย วัสดุเซรามิกพิเศษและฟันปลอม เพิ่มความแข็งแรงและทนด่าง ข้อควรระวัง จัดเก็บในบรรยากาศเฉื่อยหรือเคลือบผิว ป้องกันการเสื่อมสภาพ ควบคุมการสกัดและแปรรูป ป้องกันการปนเปื้อนสิ่งแวดล้อม ควรมีระบบรีไซเคิล ลดการพึ่งพาการขุดแร่ใหม่ ตรวจสอบแหล่งแร่ เพื่อหลีกเลี่ยงการนำเข้าจากพื้นที่เสี่ยง